ค่ะดิฉันปราณีบุญชวนค่ะ ทำงานที่ห้องเคมีคลินิกซีโร ห้องซีโรด้วยจุดหน้าของห้องแลบ จุดกระสวยที่รับกระสวยแลบต่างๆที่ตกมาขอแต่เห็นว่าเต็ม ค่ะ ด้วยแบบว่าอยากให้ข้างหน้านี้เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดแยกงานให้แต่ละงาน จัดแยกงานให้แต่ละงานให้เรียบร้อยหน้าห้องเรียบร้อยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำ จัดแยกงานเสร็จแล้วก็ เข้าพอว่างจากอันนี้กระสวยตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปทำงานประจำของเรา เก็บเข้าไป ปั่นทำงานด้านเคมีกับ ซีโลค่ะปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุข ทำหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์ของห้องแลบด้วยนะคะ ช่วยได้ ทุกอย่างค่ะ
หันมายิ้มให้กล้องหน่อยสิคะ
<laughs> ช่วยได้ทุกอย่าง ที่พยาบาลต้องการ มีหน้าที่ภูมิใจที่ช่วยได้ทุกคนค่ะหมอช่วยได้แบบ ตอบคำถามเขาได้แก้หน้างานได้อย่างรวดเร็ว ค่ะสวัสดีค่ะห้องแลบค่ะ น้องมีอะไรคะ น้องอยากได้อะไร ขอ HN หน่อยค่ะ โอเคนะคะ หนูปริ้นเอาไหมมองเห็นหรือยัง น้องมองเห็นป่ะถ้าไม่เห็นปริ้นเอาเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมดหญิงเหรอคะน้องคะมีคนไข้ชื่อนี้ไหมพี่ขอรายงานแลบหน่อย ค่ะน้องอะไรรับสายคะ ค่ะขอบคุณค่ะจะมีการเพิ่มแลบเราก็ประมาณสักบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงค่อยเคลียร์แลบ เราจะเรียงแล้วก็เป็นการแอปพูฟซ้ำค่ะเช็คดูว่าบาร์โค้ดกับชื่อในทิวตรงกันหรือเปล่า เก็บช่วงบ่าย 3 โมงเพราะว่าหลัง 3 โมงไม่น่าจะมีการเพิ่มแลบมา ค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสได้เป็นพนักงานดีเด่นนะคะ เพราะว่าจะเกษียณภายในกันยานี้ พี่ขอฝากความรู้สึกและอยากให้รุ่นน้องกระทำตามบ้าง เช่นหนึ่งมีจิตอาสาไม่ใช่แต่ทำงานหน้าที่ของตัวเองประจำถ้าว่างเนี่ยรบกวนเช็คดูข้างหน้า เวลาออดดังหรือว่าหน้าเคาน์เตอร์ หน้ากระสวยน่ะรบกวนช่วยกันเดิน ช่วยกันเช็ค แล้วก็แจกแลบให้แต่ละงาน ค่ะ ถ้ามีโอกาสรบกวนให้มีจิตอาสา แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็มีความ แบบมีวินัยในตัวเอง อันไหนก่อน อันไหนหลังรู้จักเวลาในการทำ ค่ะ มีระเบียบในตัวเอง ผลงานนั้นออกมาดีแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ